ข่อยมาถูกมองบ่พี่น้อง กำมาบองดำ <laughs> สวัสดีครับ จูกะเมเอาบาโอนสวัสดีพี่น้อง อ่าที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาเยี่ยมมาเยือนทีมงานนันทวันดี เก้าห้าห้านะฮะ นะฮะ <laughs> ดิ่งโมเตราเลยติแมวบางปวนเอ้ยดนดนรัวตอนจอย ไม่รู้จะถูกบ้านหรือเปล่านะฮะแต่ป้ายบอกว่าเป็นบ้านพราน ตำบลแจนแวนอำเภอศรีนรงค์ ต้องหาคนถามแล้วแหละ น่าจะบ้านนี้หรือเปล่า แล้วเขาฉายอยู่ตรงไหน เออ ปีดบปีไดเมียนบางดำ ไปทงไปทั่ว ถามผู้ใดดีเนาะ มีคนให้ถามบ่ โอ้คุ้มไหนเนาะที่ฉายหนัง โอ้ทำไมมันเงียบจัง ตะนิงอะไรยอโอ้ยใหญ่ ถามยาย ยายครับไอ้บ้านงานที่เขามีหนังอยู่มองไหนครับ บ้านงานที่เขามีหนังอะ ไปอีกไกลบ่
ขับรถนี่ไปถึงโค้งนู้นใช่ไหม
ครับผม
ถึงโค้งแล้วก็เลี้ยวเข้าไปทุ่งนาน่ะจะเห็นแหละ
อ๋อถึงโค้งแล้วเลี้ยวเข้าไปทุ่งนาเลย
เออเลี้ยวเข้าไปทางมันมีทางที่ไปนู่นเลยตรงไปเลย
ไม่ต้องโค้งใช่ไหม
ไปถึงทางโค้งใช่ไหม
ครับ
ทางโค้งแล้วก็เลี้ยวตรงไปนู่นเลย
อ๋อตรงไปอย่างเดียวเนาะครับขอบคุณมากครับ โอ้สงสัยอยู่ทุ่งนาแล้วพี่น้องเอ้ย ปะเรา let's go จากเขาพูดภาษาลาวหรือภาษาเขมรดอกศรีนรงค์นะครับ แต่บองดำก็ต้องพูด ภาษา กรุงเทพก่อน <laughs> อ๋อนี่ถึงโค้งตรงนี้แล้วก็เลี้ยวอ่าไม่ต้องเลี้ยวไปตามโค้งแล้วก็ตรงไปเลย ฉายในวัดบ่ อ๋อนี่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 ยายแกบอกถึงโค้งแล้วก็ตรงไปทุ่งนาเลย เอาเราไปทุ่งนาเลย เราจะเลยหรือเราจะเจอ ไกลไหมเนาะยาย โอ้นี่เห็นไฟแล้ว เห็นเพลิงแล้วครับ เอาแล้วหนังเขาลงตรงไหน โอ้นู่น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 เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ อ๋อนี่บ้านงานอยู่ตรงนี้นะครับ งานอยู่ข้างนอกเลย อือ บ้านเจ้าภาพอยู่ข้างนอกเลยพี่น้องเอ้ย อืม จอตรงนี้แหละครับเดี๋ยวลงไป ทีมงานก่อนนะครับ โอ้กำลังปรับ ฐานล่างอยู่นะครับ เย้ <laughs> เห็นจนได้ <laughs> อุตส่าห์เอฟมานะนี่ เกือบไหมป๋า ลงไปเกือบไหมนั่นนะ จมแล้วบ่ โอ้อย่าเผยจ้ะ มาเจองานแข็งแล้วป๋า อ๋อก็เลย เอาดูดินครับโอ้โห โอ้ ดินแบบนี้ก็ลำบากทีมงานแล้วพี่น้องเอ้ย กระเดาแล้ว มาพามาดูร่องรอยก่อนครับ สวัสดีครับโอ้ <laughs> สวัสดีครับ เจองานแข็งเจองานแข็ง
เจองานแบก
<laughs> สายเบรกครับวันนี้ โอ้ เจ้าให้สตูเลิงวิ่งเตือนนะเนี่ยนะ
ถ้ามันไม่สตูนะเรียบร้อย
นี่
มันไม่สตุ้ง อ่ะ
อู้มาเพลงเลยบอก
โอ้แพงเลยครับ
โอ้เจ๋วเลยมาถึงโอ้
มาแล้วเอาเลย
โอ้พี่เนนมาจากไหนครับ
นี่ เด้อ ที่จะทางเจ้าก็นั่งได้ไว้เมียน ปืนอะไรเด้อ
กุยกุยเบากุยด้วยเบากุย
โอ้ ดูดินนะครับพี่น้องเกือบแล้วป๋าปื๊ดเกือบแล้วนี่ โอ้สุดยอดสุดยอดตาสวัสดีครับตา จุงกะ ตาทำบ้านรุ่นรถค่ะ ทำบ้านรุ่นรถค่ะ <laughs> เออ เอาสรุป สรุปแล้วทำไมวันนี้คุณได้มาครับคุณฝน
งานด่วน
งานด่วน
ครับผม
ใจมันรัก
มาวันแรกก็เจอของหนักเลย
<laughs> ตอนรับตอนรับเนี่ยหยุดไปหยุดไปนานอย่างเงี้ยหยุดไปนาน
สองสองอันสองต้น
เอ๊ะหายไปงานงานที่แล้วหายไปไหนครับนี่
กักบัตร
ฮะ สวัสดีครับงานงานงานที่ร้อยเอ็ดไม่ได้ไปบ่
ไม่ได้ไปเพราะว่าไปตัดต้นไม้ยูคา
ไปตัดยูคาว่าหากินรายอาชีพแท้
แต่แต่วันนี้ก็ได้รถเสีย
ได้รถเสีย
ก็เลยมาเนี่ย
รถเสียก็เลยมานี่
มาเนี่ย
<laughs> ถ้ารถไม่เสียก็ไม่ได้มา
ไม่ได้มามีแต่คนเรียกร้องอยากให้มาไม่รู้เป็นไร
โอ้ โอ้เอามาก่อน
ครับ
มาช่วยกันเบรกก่อนนี่วันนี้ <laughs> เอา เอา
เอาไอ้กักบัตรสองต้นมาให้หน่อย
เอาคุณคุณ มาอยู่นี่ได้ไงครับคุณอ้วน ฮะ คุณมาอยู่นี่ได้ไง
นี่อันนี้
คุณย้ายสโมสรย้ายจริงๆแล้ว
เดี๋ยวต้องเจใหม่นะจากนี้ไปนู่นแหละ
โอ้ อีลีเนี่ย โอ้ยยะ
รู้เลยเต้ตัว
โอ้โหตึงตึงกี่เธอกัน เออเอา มวนกุ๊บแล้วครับพี่น้องดีแล้วที่แก อ่า ที่แกขับไปหน้าคืนได้ทันนะครับไม่งั้น ได้รถไถแน่นอนครับ คุณอาร์ตคุณอาร์ตคุณคุณไปทำอะไรมานะ คุณทำไมคุณบวชบ่อยจังครับ โอ้ เฮ้ยอาร์ตเองดูสิเขาพูดว่าน่ะใครรู้จักเองตายหมดเลยอ่ะ อุ้ยยับเตออาร์ตเอง นะ พอสมพอแต่ไม่เจอที่ร้อยเอ็ด อันนี้ศึกศึกเมื่อศึกตอนไหนนี่ศึกตอนไหน เมื่อเช้า วิ่งขึ้นมาขึ้นรถเลยบ่ยะ <laughs> เอาวันนี้ทีมงานได้แบกตู้นะครับแบกตู้จริงๆโอ้ งูแท่นฉายอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไม่ต้านลมหรอกเนาะวันนี้เนาะ อ๋อลม ไม่ต้านครับวันนี้เดี๋ยวปรับระดับนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ขึ้นโครงจอแล้ว เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองครับพี่น้อง
ดำไทยบอลแฟนคลับมาเต็มแล้วนู่น
ไหน
นู่นไง
อ๋อแฟนคลับแฟนคลับมาแล้วครับมารอแล้ว
มารอเลคเตอร์เรียบแล้ว
เออ ว่ายับติได้ปะมุกนีนต้มเกิดเลย ก็ตรำเลยก็ได้ ยู่เอายู่เอา
ยังเป็นเครื่องเสียง รายการเลยไม่เคยกันเลย
<laughs> ส่วน
เอาหนูไหม
ส่วนนี้กินใหญ่ใหญ่เลี้ยวหรือใหญ่เขมรใหญ่กุ้ยบ่
นุยนุย
เฮ้ นะจะเอาอะไรมานะงานนี้จะเอาอะไรมานะ
เอาเอานุยมาย่าง
กนุกนุยอังบ่
ยุยอัง เอาหนูไหมยะ
<laughs> ภาษาเสียมอะไรนะภาษาเสียม หนูย่างหนูย่าง
หนูย่าง
เออ
วันน้ำวันไหนที่ผมอัดฟางไปอัดไปทำคลิปไปเด้อเด้อ
อัดฟางบ่
เออเดี๋ยวจบจากงานผมออนทัวร์ก่อน
จบจากงานออนทัวร์ โอ้เอา
อัดฟางเรื่องไอ้สมัยไอ้ยุคแปดศูนย์
เอาได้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 เดี๋ยวไปชม
เออไปชมอัดว่าอัดแบบไหน
ไปชมเครื่องอัดฟางครับตั้งแต่สมัยไหนนะ
ยุคหน้าถ้าผมยังไม่เกิดอ่ะ
โอ้
นี่ยัง ยังไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไร ยังเก็บรักษาไว้อย่างดี
เออ อ๋อ บัตรจีนี่
ทีนี้เหรอ เริ่มกันแล้วเริ่ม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 
นี่ฮะ โอ้หนูผู้จัดการแผนกลิงอยู่นู่น
ใช้เลเซอร์อยู่
โอ้กระเดาจะนับเลเซอร์ใช้เลเซอร์สายตาครับ
อ้าวไหมครับ
โอ้อ้วนย้ายสังกัดจริงๆเว้ยเอาแล้วฝั่งนู้นกี่คนนะ ฝั่งนู้นเหลือกี่คน
ลูลิงได้อยู่นู่นไหมน่ะ
โอ้เยอะสิบ สิบคนสิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคน ได้ใครมามาใหม่บ้าง
ก็ผู้จัดการเขาพามาสองคนไง
อ๋อ เองก็เลยมานี่เลย
อ่าแล้วเขาจะไปหามาอีกเพิ่มอีกสองคน
เออเอา
เอ้าจัดไป
ย้ายจัดไปอ้วน บ้านเจ้าภาพนะครับนี่อยู่กลางทุ่งเลยนะพี่น้อง อ่ะนี่ฮะบรรยากาศช่วงเตรียมที่จะขึ้นโครงจอก็ประมาณนี้นะพี่น้อง
กินข้าวแป๊บนึงยังไม่ได้กินข้าวเลย
ครับ อ๋อยังไม่ได้กินข้าวเหรอปะ อ๋อต้องพักกินข้าวก่อน เดี๋ยวให้ทีมงานเขาปรับอ่าไอ้นี่ก่อนนะครับ
ของเรา ต้องเน้นให้มันดีแล้วก็
เสร็จเสร็จตรงนี้เดี๋ยวทีมงานเขาจะพักกินข้าวก่อนนะพี่น้องเพราะยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลย อึดจริงๆเนาะพากันอดข้าวเช้าได้นี่จนนี่บ่ายสองแล้ว แน่นอนนะ โอ้นี่ สิบสองโลได้อ้วนมาอยู่นี่สายเบรกเลยครับ แจ๋ว สนนะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ชมบรรยากาศช่วงนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยชมคลิปต่อไปแล้วกันครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราเรามาชมตอนทีมงานขึ้นโครงแล้วแบกตู้นะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้
จุงกะ
จุงกะสวัสดีครับ อาเลียเฮ้ยตบเตี้ยสุเนอร์จ้ะจุงกะบัด
มาแล้วประเทศเลย
โอ้ติดเลย